อ่ะสวัสดีทักทายยามค่ำจ้าไม่ได้โผล่หน้ามาซะหลายวัน ก็พอดีพี่นุชเร่งงานถักกระเป๋าอยู่นะคะ พอดีวันนี้นะคะก็คือมีน้องคนนึงทักมาเรื่องเซรั่มตัวใหม่นะน้องรู้สึกว่ามันซึมไวแล้วทำให้น้องเนี่ยเหมือนกับว่าต้องใช้เยอะกว่าสูตรเดิมสูตรเก่า ซึ่งมันจะค่อนข้างซึมช้าใช่ไหมแต่พี่นุชบอกเลยว่าตัวนี้มันเข้มข้นกว่า แล้วก็อาจจะด้วยเนื้อครีมที่มันเข้มข้นมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าน้องเขาจะต้องแบบว่าใช้เยอะ แต่ทีนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเทคนิคเคล็ดลับนะคะ ของการทาเซรั่มก็คือ เวลาที่เราจะทาเซรั่มเนี่ยนะคะ แนะนำว่าเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงที่ผิวเรายังเปิดและมีความชุ่มชื้นอยู่ ก็คือ พอเราล้างหน้ามาเสร็จปุ๊บแล้วเราซับหน้าเสร็จเนี่ยนะคะซับหน้าเสร็จใหม่ๆแบบนี้นะคะ ให้เรารีบลงเซรั่มเลย อย่าปล่อยหน้าอย่าทิ้งไว้ให้หน้าแห้งแล้วค่อยมาลงเซรั่มนะคะ คุณจะใช้แค่เท่าเดิมนะคะ ก็คือ1-2 หยดที่พี่นุชเคยลงให้ดูเป็นประจำนะคะ เห็นไหมเมื่อกี้พี่นุชบีบไปประมาณ2หรือ3หยดนะคะเนี่ย เห็นปะพอเราทาปุ๊บนะคะ เนื้อเซรั่มที่มันเข้มข้นเนี่ยนะคะ มันก็จะเนี่ยเห็นไหม ง่ายเลยค่ะ แล้วก็ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะใช้2หรือ3หยดเนี่ยหน้าก็ชุ่มหน้าก็ฉ่ำแล้วเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะเคล็ดลับอย่างที่พี่นุชบอกนะเนี่ยเห็นไหมน้องซึมไวแป๊บเดียวน้องซึมลงไปแล้ว เนี่ย ข้อดีของเขาคือเขาซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ว่าดูผิวสิผิวฉ่ำเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นล้างหน้ามาเสร็จนะคะซับหน้าพอซับหน้าปุ๊บรีบลงเซรั่มก่อนเลยนะก่อนเราจะไปทำอย่างอื่นนะคะ ลงเซรั่มก่อนเลยเพื่อให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้เซรั่มเยอะนะคะก็ใช้แค่2-3หยดเหมือนที่พี่นุชทำแล้วก็ตบๆทั่วผิวนะคะเนี่ยพอทาปุ๊บผิวฉ่ำเลยเห็นไหมคะแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะเนี่ยดู ไม่มีความเหนียวไม่มีความเหนอะเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะเซรั่มไฮยาสูตร2นะคะรับประกันว่าเห็นผลไวกว่าสูตรเก่า แล้วก็ด้วยขวดที่เป็นสีขาวทึบแบบนี้นะคะจะคงคุณภาพของสารสกัดได้ดีกว่าสูตรเดิมแน่นอนนะคะ อยากให้ลองเปิดใจเอาไปใช้ดู แล้วก็ ใครที่ใช้แล้วมีปัญหาอะไรยังไงนะคะ ทักมาถามพี่นุชได้ บางทีบางเคล็ดลับบางเทคนิคเนี่ยพี่นุชก็ไม่รู้ว่าบางคนไม่รู้ก็เลยไม่ได้มาแนะนำแต่ถ้าพอสอบถามเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะพี่นุชก็สามารถที่จะแนะนำได้นะคะ ใช้ 2-3 หยดเท่าเดิมแต่หน้าอิ่มฟูหน้าอิ่มฟูแล้วก็นุ่มเด้งกว่าเดิม ไฮยาวิตามินซีเซรั่มสูตรใหม่ดีกว่าเดิม แต่ราคาเท่าเดิม สนใจทักถามเข้ามาได้เลยจ้า